นี่ครับพี่น้อง ม้วนชีวิตคนไตต่างแดนกับบ่าวปางครับ จะมาดักปลาไหลนะครับ นี่ ใส่เอาตัวอย่างเดียวก็ได้ แล้วก็มนบอกว่านี่คือผักขาวตองนะ แล้วก็อันนี้มันจะขาวมาก แล้วปลาไหลมันก็ชอบของขาวนะครับ แล้วก็หอยเชอรี่ เอาหอยนานี่แหละนะครับ ตอนนี้มนทำกับดักปลาไหลเองนะครับพี่น้อง นี่ ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะครับ เข้าอะไรจะออกไม่ได้ ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ นะ แล้วก็มันก็จะดักตรงนี้นะฮะ ตรงที่มันไหลแซะๆๆ นะ ฝนกำลังจะตกเลย ก็ใส่ลงไป บีบๆ แล้วก็ให้มันคาวก่อน ลองสูตรนี้ดูนะครับ ก็เห็นลุงคนหนึ่งเขามาบอกว่า อย่างเงี้ยได้ผลแน่นอน เขาบอกนะครับ กลางก็ไม่เอาใส่ให้ถึงปื้นนะ กะกวนอย่าให้คิด เอาสอดเข้ามาแต่เยอะสักหน่อย นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เราก็ต้องเอาหญ้าหรืออะไรมาปิด อย่าให้มันหัน อันนี้มันนะ อย่าให้มันเห็นนี่มันนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้เราใส่ลงไป เอาเนี่ยตักนี่ นะฮะ คือรูปลาไหลมันจะอยู่ช่วงนี้นะครับ นี่ลักษณะรูจะเป็นแบบนี้นะครับ รูปปลาไหล แล้วก็ต้องมาดูกันอีกทีก็ไม่นะฮะ ดักไว้อย่างนี้ดูนะฮะ ถ้าเกิดว่าอะไรเดี๋ยวตอนเย็นอ่ะ มันจะมาดูอีกทีว่ามีหรือเปล่านะครับพี่น้อง เนาะ ตอนนี้กลางช่วงเช้า ก็ใส่ผักขาวตองเนี่ย เขาบอกว่าปลาไหลจะไม่จำกัดเวลากินนะครับ นะฮะ รูมันจะแบบนี้ พี่น้อง ตอนนี้คือยามเย็นนะคะพี่น้อง มนจะให้บ่าวปางไปดูนะครับว่ามันจะได้ปลาหรือเปล่านะครับ ที่อย่างที่เขาบอกว่าเอาผักขาวตองทำเป็นเหยื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูอันแรกเลยอ่ะ ดู นี่ก็มาเลย ดู ต้มปากให้ก่อนนะ ให้ฮู้ว่าต้องถอกน้ำดูอะว่ามีหรือเปล่า บ่าวปางจะกลัวงูนิดนึง กลัวเป็นงูอะไรอย่างเงี้ยบางทีนะ ต้องถอกน้ำแล้วก็ถอดอันนั้นออก มีอ่ะ นี่เขาบอกว่ามีไหมครับพี่น้อง นี่ ลองดูดิ
นั่นน่ะ
ไม่ใช่อะไรวะ เฮ้ย มีด้วยครับพี่น้อง ดู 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 สุดยอดเลย เหลียวมา เอา เหลียวทำกี่ลังก็ไม่รู้ เหลียวทำสักสองสี่อันมาใส่ครับพี่น้อง
เอามาปล่อยก็มีที่นั่นนะ
เอาปังว่า เอามาไว้ เอาไว้แบบตรงนี้นะคะ มันไหม น้ำไหมปลาบุญนะคะพี่น้อง
หาด้วยนะครับ
นะ เดี๋ยวเอามา
กะลาเนี่ยเนาะ
สองอัน ไปอีกลังหนึ่ง มีหรือเปล่า เดี๋ยวดูดิ ถ้ามันเลยพ้นนะ เดี๋ยวฉันจะลองดู ข้าวตอง แล้วก็หอยเชอรี่ แล้วก็หอยเชอรี่มันก็ต้องเหม็นๆ นิดนึงนะครับพี่น้อง <coughs> ลองดู มีบ่ มีบ่ เร็ว ถ้าเกิดว่าหมดเอามาใส่สักสองสามลัง ฮะ นี่ก็เขาบอกว่ามีอยู่นะครับพี่น้อง สุดยอดมากเลยอะ ลง เดี๋ยวก็มาเอาใส่ นี่ของ
เดี๋ยวมาไป
แต่ว่าไม่มี มัน เดี๋ยวมันต้องทำเหยื่อใหม่ครับ
มีหลายตัวหมู
โอ้
มีเยอะอะ
เขาเยอะเลยอะครับพี่น้อง ดู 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 สุดยอดมากเลย อันนี้ เอาใส่ในของนะ นะครับ ตัวเป็นๆ เลยฮะ นี่ปอปูดสักหน่อย เจ๋ว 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 เดี๋ยวไปดูกันต่อไปนะครับ มนก็จะทำลายอย่างไร แต่เขาบอกว่ามีสูตรอีกอย่างหนึ่งนะ ใส่ปลาร้าแล้วก็ไข่ไก่ลงไปนิดหน่อย แล้วก็จะมีหอยหรือว่าเขียดก็ได้นะครับ เอาเขียดนะ เขียดแล้วก็มาสับให้ละเอียด แล้วก็ใส่มาปลาร้า อะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวอันนี้อันเป็นกระปุกเนี่ย เอาเสื่องไว้ก่อนก็ได้
เอากางไว้นะ
เออ เออ มันก็จะลองกางตรงนี้ดูนะฮะ แต่ว่าต้องเห็นรูมันก่อน อ๋อ ปังกับม่วง กางคนละอย่างกันนะครับพี่น้อง เอากางคนละอันกัน ปลาเหยียนไข่มันก็จะไข่ตรงเนี้ยแหละ เอา มันจะไข่ตามเนี้ย แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีรูเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะ นี่รูมันก็จะกางตรงรู ดูก่อน สรุปว่าตรงนั้นเมื่อกี้มันไม่เห็นรูมันนะครับ ต้องกาง ต้องเอา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้เหยื่อเป็นเหยื่อเก่านะ มนไม่ได้ทำเหยื่อใหม่มาอีกนะครับ นี่ครับ ตรงเมื่อกี้มันไม่มีรูนะ แต่ตอนนี้มนก็ต้องทำแบบนี้ อันนี้คือกับดักนะ เพราะว่าปลาไหล สมมุติว่าน้ำมันมาอย่างเงี้ยนะ มันน้ำ ฝนตกอย่างเงี้ย ปลามันจะขึ้น ที่ไหนมีเหยื่อมันก็จะไปมีกินอยู่ตรงนั้นนะครับพี่น้อง อันเนี้ย ไม้เนี้ยเราก็เผื่อว่ากลัวถ้าเกิดน้ำเยอะ เราก็กลัวมันล่องไปนะฮะ เราก็ต้องมัดไว้ที่อื่นอะไรเงี้ย มนลองเฉยๆนะ ได้ผลจริงๆอ่ะ แต่ปลาไหลมันก็เยอะจริงบ้านมนนะ พี่น้องก็เห็นอยู่ ไปก่อนครับพี่น้อง เราไปกลับบ้านแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยมาดูอีกทีนะครับว่ามีเปล่านะ แต่เมื่อกี้เราเอาเหยื่อเก่าดักเฉยๆนะฮะ กลางคืนมนคิดว่ามันจะเยอะกว่าหรือเปล่านะครับ มันๆ ครับพี่น้อง หาอยู่กิน มนถ้าไม่ลองเราไม่รู้ไง นะครับพี่น้องฮะ มนได้เฮ็ด มนจะทำหมกหม้อครับพี่น้อง